ทิชกรค่ะ โอ้เสมอกันแล้วค่ะ8 เท่า เสิร์ฟมาค่อนข้างดีค่ะลูกนี้ โอ้แล้วบอลแรกสุพีไม่ดีนะคะ นนท์ให้ทิชกรไปบล็อก ได้บุกอีกครั้ง เปลี่ยนมาที่อัมพาไม่ผ่านบล็อกอีกแล้วค่ะ โอ้บล็อกสุพีนี่ตามจับได้ดีนะคะ นำพาพยายามตีเข้าในค่ะ ลูกนี้ติดทางวัชริยานะคะ ลงมาเสิร์ฟเขาวัชริยา9-8ค่ะ โอ้แล้วพุ่งขึ้นตีลูกนี้ ออกไปเองค่ะ อัมพา
ทีมสโมสรนครนนท์ขอเปลี่ยนตัว หมายเลข 18 ออกหมายเลข
โค้ชเอ็มเปลี่ยนเอาทางอรนงค์สายศรีลงมานะคะลงมาแทนทางอัมพาค่ะ8-10ค่ะตามอยู่2
11 เข้า
คะแนน โดนพรจากด้านหลังยังเก็บได้ค่ะสุทัศตาอาจลูกนี้โอ้แล้ววางไปถึงข้างหลังค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ
ทีมสโมสรนครนนท์ขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
ตีผ่านบล็อกไปลงเส้นข้างหลังค่ะ ต้องเบรกเกมก่อนค่ะนครนนท์ กลับมาชมกันต่อนะคะ หนังลูก3แต้มมาสุพิม มาลูกนี้ค่ะเอานงติดบล็อกโอ้แล้วฉวยโอกาสเร็วเลยค่ะทิชยา ว่าบอลลอยอยู่แดนหน้าของตัวเองนี่จิ้มข้ามไปเลยนะคะ จังหวะแรกติดบล็อกแล้วผลักสวนเลยค่ะ3 เมตรอัดมาลูกนี้รับได้ปัดข้ามมาอีกที อย่างรอนค่ะสุพิม โอ้แล้วก็นิกาค่ะเอาอีกทีนะคะเกมลุก3 เมตรตีฉลับบล็อกลงไป12-9ค่ะ ช่วยค่ะ ผัดกันมาอีกทีบอลตกไปแล้วนะคะ โสระยาค่ะเสิร์ฟ ไม่ดีค่ะบอลแรกห่างไปหน่อย อรนงค์วางข้ามมา สุพิมมาให้สุทัศตาลูกนี้โอ้แล้วจับบล็อกได้ค่ะคราวนี้ บล็อกไม่ลงนะคะ ตีไปใส่บล็อกของสุชนันท์ค่ะ บอลสั้นโอ้เหนียวค่ะนครนนท์ อรอนงค์อาจสวนลูกนี้เก็บได้เหมือนกันค่ะปิยนุช มาริกาตีมาติดบล็อกได้บุกอีกครั้ง เปลี่ยนมาที่สุทัศตาโอ้โหแล้ว ฟาดตรงนั้นเลยค่ะ
ครับ ไม่ได้งอแงอะไรยากเรียกครับ
13-10 นะคะ